คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับงานประกาศรางวัลแห่งเกียรติยศสุดยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยนั่นก็คือการประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่สิบหกนะครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เชิดชูผลงานของเหล่าคนบันเทิงนะครับแล้วก็ที่สำคัญรางวัลนี้เป็นรางวัลที่คนในวงการบันเทิงในวงการเดียวกันเป็นผู้โหวตให้ครับ โดยปีนี้เรียกว่ามีศิลปินดาราตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับแถมการแข่งขันดุเดือดสุดๆกับผลงานที่เข้าชิงในแต่ละสาขาครับแต่งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง MONOMAX ครับที่ส่งซีรีส์เข้าชิงกับซีรีส์เรื่องฆาตกรรม The Musical The Musical Murder ที่สามารถคว้ารางวัลละครและซีรีส์แพลตฟอร์มออนไลน์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมครับโดยคุณรัตเกล้าอมรดิตกับบทบาทนงพงาสาวใช้ในโรงละครนะครับที่เบื้องหน้าคือสาวใช้อารมณ์ดีที่คอยสร้างเสียงหัวเราะแต่ว่าแฝงไปด้วยอาการทางจิตและโรคแพนิคซึ่งเราจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของพี่ต๊งเหน่งรัตเกล้าอมรดิตที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นครับ
ไม่คิดว่าจะได้นะคะ การที่ที่เราได้รับรางวัล โดยเฉพาะยิ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออ จริง ๆ แล้วอะถ้าเราตั้งใจที่จะนำเสนอคอนเทนต์ของละครเนี่ยให้ไปสู่ผู้ชมจริงๆน่ะ มันก็จะต้องมีทางไป มันจะต้องไปให้ได้ ถ้าเรามุ่งมั่น ก็รู้สึกดีนะคะที่ที่ได้ได้รับบทนี้ เพราะว่ามันทำให้เราต้องทำการบ้าน แล้วก็โรคแพนิคเนี่ยเป็นโรคที่ มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้คิดว่าคนที่ได้รับชมเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าเออคนที่เขาเป็นโรคนี้เนี่ยจะอยู่ร่วมกันยังไง
ส่วนอีกคนนึงครับน้องนีน่านิชนาถนะครับนักแสดงจาก Mono ทเวนตี้ไนน์ ที่มีโอกาสร่วมงานพร้อมกับมีชื่อเข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมรางวัลละครและซีรีส์แพลตฟอร์มออนไลน์แต่แม้ว่าจะพลาดรางวัลไปแต่ว่าน้องนีน่าก็เปิดใจบอกว่าการที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงก็เป็นที่สุดแล้วครับในฐานะนักแสดงเพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนเห็นผลงานของตนเองที่ตั้งใจทำงานนี้นีน่ายังได้ฝากถึงแฟนๆครับให้ร่วมเปิดฉากละครเวทีที่กลายเป็นคดีฆาตกรรมปริศนาร่วมกันสืบหาคนร้ายครับในซีรีส์สุดระทึกฆาตกรรม The Musical ทุกคืนวันจันทร์และวันอังคาร สองทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับทาง Mono ทเวนตี้ไนน์ จะเริ่มต้นคืนนี้เป็นตอนแรกครับ
มันคือครั้งแรกแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ คือไม่คาดหวังอะไรเลย แค่มาอยู่ที่นี่มันคือความภูมิใจที่สุดของเราแล้ว มันได้แรงบันดาลใจกลับไปอยากไปแบบพัฒนาความสามารถของเรา ให้ผลงานถัดๆไปมันดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แบบมีมีค่าทางใจมากที่ได้มาที่นี่ค่ะ ก็นีน่าก็ฝากติดตามนะคะฆาตกรรม The Musical นะคะ จะ on air ในทาง Mono ที่ในวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รับบทเป็นน้ำขิงค่ะ
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจาก MONOMAX อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก